ถึงว่า อ้าวเธอไม่ทำเล็บด้วยเหรอ พักเกอร์อะ
เล็ก เหมียวกระดิ่งไอ้ที่หนึ่ง ไอเหมียว อะไรกันเลย
อยู่ตัวพี่แคร์
อยู่โต๊ะอยู่โต๊ะพี่ปะ
อยู่โต๊ะพี่แคร์
待会来哈，我天门口。
พี่
มา Thank you พูดว่าอะไร
Thank you พูดว่าอะไร
Thank you พูดว่าอะไรเลย
ซูเปปะเป
โอ้
โอ้
โอ้ยาวจังวะ
กว่าจะจบคำ
ขาสั้นลำลองหน้าร้อนขายดีนักแล ของลงใหม่เมื่อวานลงสดๆร้อนๆเลยอุ้ยผ้าสะอาดจัง
นี่ ใหม่อยู่แล้ว
ผ้าสะอาดจังเลยจ้า
ป้ายเขียวเด้อวันนี้เปิดป้ายเขียว
อุ้ย
ลูกค้า
อุ้ย
สวยๆทั้งนั้นเลยอะเธอ
ประจำนะ
เธออันนี้มันน่ารักมากเลย
ราคาเดิมจริงราคาขึ้นมาสองร้อยแล้วเนี่ยพี่ไปหาที่ไหนก่อน
ลูกค้าประจำนี่ซื้อแบบโอ้โห
ขายดีนะลูกค้าชอบมากป้ายเขียว
อืม
ใคร
นี่รอบนี้แบบ
จะสั่ง
ได้ของเยอะนะเนี่ย
ก็รีบสั่ง
มันเป็นมันเราต้องเรียกว่าผ้าอะไรเราก็ไม่เข้าใจ
ผ้าเหมือนผ้าสเวตเตอร์หรือเปล่าวะเธอ
ฉันส่งรีวิวให้ลูกค้าดูลูกค้าบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ นี่พูด
พูดยังไม่สุดเลย
มันขิมันผสมเว้ย มันเป็นผ้าผสม
เออฉันก็แบบว่าเออ
คอ poly rayon cotton เนี่ยสแปนเน็ตอะเธอดูดิผสมตั้งหลายอย่างจะเรียกว่าผ้าอะไรอะ
เออ เป็นแบบรวมนะลูกค้านะ
มีฮันเล่มาด้วย
อ๋อมีฮาร์เลย์ด้วยเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอไหนสิ
ใช่
เอามา
ไหนนี่
ฮาเล่ใครจะรับรีวิวรีบเลยเด้
ข้างหลังเป็นอะไร
ออุ้ยสวยอ่ะ
นี่
เก๋ว่ะ
ขาสั้นแบบใส่สบายสบายใส่ได้
สะอาดนะเนี่ย
ตลอดเนาะ
อืมขายได้ทั้งปีอะรุ่นเนี้ย
ใส่เที่ยวใส่นอน
อยู่บ้านโอ้โหสวย
สบายสบายได้หมดเลย
นี่บ้าง
อุ้ยอามุกเอามาฮาเล่ตัวหนึ่ง
ใหม่มากเลยนะ
ฮาเล่สองตัวแล้ว
อุ้ย
เธอเอาวางคู่กันได้ไหม
ฮาร์เลย์เกิร์ล
เอออุ้ย
ไปไหนวะอีกตัวนึง
แสดงว่าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายใส่คู่กันนี่
อื
มีความฮาเล่
ม
มีความฮาเล่มาโอ้ยตกใจหมดเลย
ไม่ชอบผ้าแบบน้ำมุกมันเย็นเดียว
อืม ใส่แบบเนี่ยลูกค้า ต้นทุนต่ำนะกำไรงอกงาม
อุ้ยตายแล้วกำไรงอกงามใครจะรับรีบเลยนะจ๊ะ
ใช่ เนี่ยน่ารักนะ
เออน่ารักจังเลย
ผ้าสะอาดด้วยนะบอกเลยรุ่นนี้ แบบ จำนวนตัวก็เยอะ
เยอะนะพี่
ใส่เป็นแบบ ใส่ได้ตลอดเลยเนาะ
อืม
ใหม่สดสะอาดนะคะ
อุ้ยดูสีชมพูดิ
เออเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะบอกเลยดูดิลายน่ารัก
คัดไปแยกทำราคา
เอาไปเทเลยต้นทุนถูกๆต้นทุนน่าจะสิบกว่าบาท
เดี๋ยวฉันหาให้
เอาไปกองเลยสามตัวร้อยก็ได้
พี่เอาจริง มันได้ประมาณสองร้อยแปดสิบใช่ปะ
อืม
สามพันสองหารสองร้อยแปดสิบสิบเอ็ดบาท
อืม
ต้นทุนสิบเอ็ดบาทคุณพี่เอ้ย รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะ
เนี่ย ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะ ใหม่ๆเลย ตัวนี้ฟิลล่า
ฟิลลาโอ้ยดูดิ สวยอ่ะพี่ใครจะสั่งรีบสั่งนะคะเป็นสินค้าขายดีประจำโกดังเราเลยนะ
เล่นเป็นแบบใหม่ น่ารักว่ะ
เออดูดิดูสีดิ อุ้ยนกเป็ดน้ำ
เนี่ยผ้าแบบนี้เย็นสบาย
ผ้านิ่มใส่สบายเลย เนี่ย
อุ้ย ลูกฉันหรือว่าดูดีๆ
เนี่ยแล้วมันแบบสะอาดด้วยใหม่อ่ะ
ผ้าสะอาดอ่ะค่ะ ไอ้รวยไอ้แมว
เนี่ยน่ารักอ่ะ
ไอมาไง
มาทำไมหรือเปล่าวะพี่เจนถ้ามีอีกตัวก็น่าจะชื่อมาใหม่เนาะ
อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวแยก เดี๋ยวแยกสวยๆกัน
แกะให้หน่อย
เดี๋ยวถ่ายรูป
พี่เจนไม่ พี่เจนไม่เอาเลยเหรอ
มาไหมเจนบอกมาไหม
เนี่ย
โอ้ไอ้ลักกี้ตัดขนน่าเกลียดมากเลยอะ
มงคล
<laughs>
สฟิงค์อ่ะ
จริงเหรอ
ยีไรยีไร
เหมือนสฟิงค์อ่ะ
จริงเหรอหมู
ไม่มีขนเลยไง
ทำไมเธอตัดขนาดนั้นโหดขนาดนั้นน่ะ
ไม่
ขนเป็นสังกะตังหมดเลย
มันต้องโกน
ต้อง ปลูกใหม่เหรอรอขึ้นใหม่
มันโกนให้มันขึ้นใหม่ ขนมันจะบางทีเนี้ย
โกนอะไรหรอ ขนแมวอ๋อแล้วไป
ขนแมว ขนแมวให้มันแบบ ขึ้นมาใหม่
ยี่สิบ กระสอบ
อุ้ยดูดิ
น่ารักเนาะ
น่ารักมาก
โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จ
อะไร
ี
ใคร
ลูกค้าบอก
ไม่เข้าใจเลยอ่ะคนเนี้ยเออ
ตรงอื่นก็ไม่ อืมเห็นบ่อยเหมือนกัน
คนเนี้ยทุกวันเลยอ่ะ
ตรงอื่นไม่บิดนะ
อืม
ไม่ตั้งแต่เปลี่ยนท่อนี้วิ่งทุกวันเลย เมื่อก่อนนานๆเห็นทีนะตอนนี้
ไม่รับบิดตรงนี้ตลอด
ไม่เขาจะเร่งอะไรขนาดนั้น
เดี๋ยวรอลูกชายฉันมาก่อนเถอะ
อืม วิ่งเร่ง เร่งอยู่นั่นน่ะเครื่องเป็นอะไรนักหนา
ลองไปดูย้อนดูไลฟ์ดิจะได้ยินเสียงรถเขาประจำแหละเวลาเนี้ย
อืม
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืมโอ้ย เอ้ย เอ้ย เลือดนักซิ่ง
มันอยู่ในสายเลือด
โอ้ ยตัวนี้น่ารักมาก
เนี่ยแคนาดาอย่าให้ได้ยิน
อย่าให้เบนซ์เอารถพี่ไป
อุ้ย น่า
แคนาดา
ไปไหนสักที
รัก
แคนาดา
ตั้งเบนซ์เหรอเอาพี่เจนไม่ได้เหรอ
ไม่เอานะ ไม่รับผิดชอบทุกกรณี
เฮ้ย อย่าเลยเหรอ
อ้าว
งดจ่ายทุกกรณี
ทำไมอ่ะ
ซี เค
อุ้ยลูกค้างานดีมากเลยอ่ะ
ใครให้
ไปพูดอย่างเงี้ย ตัดรอน
ใครให้ยืม
ใครให้ยืมก็คนนั้นรับผิดชอบอย่างนี้
รับผิดชอบกันเอาเอง พูดแล้วนะไม่ได้มาเล่นๆเห็นอยู่นะฉายา ใครรับนะจ๊ะจัดได้เลยลูกค้าสวยนะบอกเลยเนี่ยน่ารัก อุ้ย Hollister น่ารักน่ารักเลยจ้า
ไม่ปิดตูเลยไหมเดี๋ยวจ่อยออกมาหายกันนะหากันเจอนะ
มีทุกไซส์เลยนะไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะจ๊ะ
อุ้ยเนี่ยฉัน
นับอยู่
ต้องแยกทรงเนาะ
พี่เมฆนับอยู่
แยกทรง ไอ้จ่อยเข้าไปแล้วเหรอพี่เจน
เนี่ยครับอยู่ที่เกณฑ์เอง
ไอ้จ่อยเข้าไปแล้วเหรอ
อุ้ย เอช แอนด์ เอ็ม นี่ที่ลูกค้าถามเนี่ย เอช แอนด์ เอ็มเนี่ย
อุ้ยฉันไปซื้อมาตัวละเท่าไหร่วะห้าร้อยเก้าสิบป่ะ
อุ้ยนี่เออหลายร้อยนะ
ตัวหลายร้อยอ่ะพี่ เอช& เอ็ม อะ อยู่กี่ตัว
โอ้แต่พี่เห็นของ ที่ไม่เห็นจ่อย
ไอ้จ่อยเห็นเมื่อกี้ขึ้นไปกับช่างไป
เอลล่า
อยู่ในรูนั้นน่ะ
เขารู้พี่เมฆบอกว่าอยู่ข้างในแต่พี่ไม่เห็น
เธอยังไม่ได้แยก
ใครเอาเหมือนงูไปไว้ตรงนั้นน่ะ
เขาประดิษฐ์กัน
อุ้ยดูดิ บางตัวเหมือนบ็อกเซอร์เลยนะ
เนี่ยน่ารักใส่สบาย
สี่นอนสี่บ้าน
โอ้ใส่เที่ยวใส่เล่นใส่นอนได้หมดใส่ออกกำลังกงกำลังกาย
ผ้าดีมากลูกค้าต้นทุน
กำมะหยี่
สิบเอ็ด สิบสอง บาทนะคะ ใครรับรีวิวรีบเลยอุ้ยหน้าร้อนแบบนี้ขายดี
เนี่ย
ดี
ชอบอ่ะ
น่ารักนะทรงสวย
ทรงอย่างนี้สวยนะเธอแยก
เออ
เออ
ทรงเลย
คือทรงแบบนี้ใส่แล้วมันขาขามันจะดูเรียวเว้ย
อืม
เล็บฉีกอะ
โอ้
คอลลาเจนต้องเข้า
อะไรอ่ะหูป้ายห้อยอุ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือเนี่ยนะ เพื่อนฉันก็ชอบใส่นะ
แต่เพื่อนเธอโอ้โห
แม่
ซีเ
ไม่ลง
ไอมอน
ไม่ลงทุนเลยอะ
ค
ซี เค เพื่อนจะใส่สามตัวร้อย
เออแบบ น่าจะใส่สวยๆหน่อยเนี่ยบอกให้มาซื้อไปตัวนี้ under นะเนี่ย
ตัวร้อยสี่ตัวร้อย ใส่ under
เราดูโลโก้อยู่ตรงไหนอ๋อโลโก้อยู่ตรง
เจอไหมพี่แม่ ไม่อันนี้แยกไว้ separate separate take picture โอเค
น่ารักว่ะ
เออสีแดงนั้นด้วย
อย่าเพิ่งเก็บเนี่ยเอาไว้นั่นแหละกองไว้ก่อน
อืม ยังไม่ต้องเก็บ
เดี๋ยวไปดูทีเดียว
อืม
เมื่อกี้ไม่ได้แยก อุ้ยใหม่จริงลูกค้าใครที่เคยซื้อแล้วเจอแบบ ผ้าเก่าๆอ่ะลืมภาพจำนั้นไปได้เลย
ภาพจำ
เอ ออันนี้คือใหม่ มีลูกค้าบอกไงบอกว่าเคยซื้อมาแต่ไม่ใช่ที่ร้านเรานะซื้อที่อื่น ใช้ไม่ได้เลย ที่ว่าเขาบอกว่าต้องนั่งขายแบบ ขายขาดทุนอ่ะ
ก็ตอนนั้นของเราหมดไง
อืม
เขาไปเอาที่อื่นโอ้โห
ของเราอ่ะเรา
ร้องไห้เลย
เราดูนะ
ไม่ได้เอามามั่วซั่วนะไปไหนก็ได้นะพี่
ใช่ เราดูเราเช็คนะเนี่ยว่าของมันใช้ได้หรือเปล่านะจ๊ะ อู้ดูนี่ป้ายห้อยนี่
สวยนะสีชมพูสวยมากอุ้ยดูตัวนั้นดิ
อืม ต้องบอกก่อนนะจ๊ะ
อุ้ยสวยมากตัวเนี้ยโอ้ยลูกค้าน่ารักมาก
โอ้ยวินเทจวินใจ
นี่อย่างนี้สวยอะ สีแบบ summer มากเลยอะ
โอ้โหดูป้ายดิแพท
ก็นั่นน่ะดิสีแบบฟ้า summer มาก
ใหม่กริบเลยนะเนี่ย
ดูป้ายยังอยู่อ่ะเธอดูดิ
เนี่ย
โอ้โหยังไม่ได้ใส่อ่ะ
ใหม่ไม่ใหม่ แบรนด์ห้างแน่นอนแหละแบรนด์เนี้ย
<laughs>
ขายในห้างแน่นอนแหละ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะ
อืม
แบบแบบอะไร เดือนหน้าก็เมษาแล้ว
เบื่อว่าเมษาหยุดอีกแล้ว
เร็วจังวะ เร็วจังวะ
เนี่ยทรงเนี้ยลูกค้า ประจำชอบนะบอกว่าลูกค้าแย่งกัน
แยกไงแยกทำราคาได้
เขาบอกเออลูกค้าแย่งกันอืม
ลูกค้าเขาแย่งกันนะ เออในไลฟ์ลูกค้าเขาแย่งกันเลยนะถ้าเป็นทรง
คืออันนี้แบบเหมาะกับออกกำลังกายมากเลย
อืม อืมเซ็กซี่น่ารักมุ้งมิ้งมากเลย ไม่หรอก
รีรีวายแรงเลอร์ขาสั้นเรามีเหลืออยู่ปะวะ
มันมีป้ายชมพูนั่นแหละ
ป้ายชมพูใช่ไหม
แต่ เอช แอนด์ เอ็ม แต่มันมีหลากหลายแบรนด์เลยนะเห็นข้างๆมีแก๊ปมีอะไรมันไม่ใช่แค่แค่แค่รีแบรนด์เลอร์นะ
อ้าวเหรอเออ เดี๋ยวสินค้ามาแจ้งหน้าเพจอีกทีนะคะ
ผ้าสดสะอาดนะคะลูกค้า
ใช้ได้เอาไปอ่ะพี่ไม่ขาดทุนมีกำไรแน่นอนนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะพี่แต่โดยรวมแล้วอ่ะคือกำไรแน่นอนนะคะ
เอชแอนด์เอ็ม
เธอดูโปโลดิ
โอ้โหดูป้ายเธอป้ายยังอยู่อ่ะแยกเลย
โอโล อันนี้ เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ย
นี่โปโลนี่ เอช แอนด์ เอ็ม
มีแบรนด์อีกต่างหากนี่มีทหารน่ารักจัง เนี่ยของผู้ชายทรงผู้ชายก็มีนะคะ ซื้อไปได้สองเลยได้ชายได้หญิงเลย ต้นทุนต่ำแน่นอนกำไรต้องดี เออ
สองตัวร้อยหัวผ้าขายสองตัวร้อยก่อน
อืม
พอหัวขายหมดวนสองรอบสามรอบแล้วนะ ปุ๊บตัดเป็นน้ำสองเลยพี่
ฟินเหรอ
โอ้ดูดิ
ใส่ตัวนะฟิลล่าเนี่ย
มีแบรนด์ ค่ะ
อืม สะอาดจริงๆ
ผ้าสะอาดลูกค้า ใช้ได้เลยอะพี่ๆต้นทุนถูกนะสิบเอ็ดสิบสองบาทนะคะ
เฮ้ยน่ารักอะสิ
เรนโบว์ก็มา
หน้าร้อนแบบนี้ summer แบบนี้ต้องเข้าแล้วแหละขาสั้น
ไม่ขายไม่ได้พี่จ๋า
ใช่ต้องมีนะ
เบลล่าไม่ชอบงับคุณ อุ้ยเนี่ยทรงเนี่ยสวยนะ เด็กๆน้องๆหนูๆวัยรุ่นนี่ชอบนะพี่นะ มันใส่ง่ายๆสบายๆอ่ะพี่ไปคัด
อืมเนี่ย หัวเอวยืดนะ
แยกก่อน
ใส่เล่นสงกรานต์
ใส่ทำอะไรก็ได้ใส่นั่งใส่นอน
under ก็มีนะ
อันเดอร์
รวยแน่เลย อยู่ด้านใน
เออ เออ ในห้องเหรอ
เออมันไอ้นี่ประตูอ่ะมัน
พยายามเจาะเขย่าประตูออกมา
เออ
อย่าบอกนะประตูกูพุนมาแล้วอ่ะมึง
พังแล้วมั้งลูกชายแม่
เออ
อุ้ยเอช
พี่
แอนด์ เอ็ม อีกแล้วเนี่ย
อยากไปดูยัง
เอช แอนด์ เอ็ม แบบเนี้ยหลายร้อยนะพี่เดินเข้าไปดูในช็อปได้เลย
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบปะ
เกือบอืมห้าร้อยเก้า
เอ อ โอ้ยมีดาร์ทด้วยลายทหาร
เท่เท่หล่อเท่ไปเลยสิจ๊ะ
เธอผ้านี้แบบละมุนมากเลยอะ
อืมผ้านิ่มใส่สบาย
ขายง่ายนะพี่ต้นทุนถูกๆกำไรงามๆเลย
อืม ไปเทเลยเนี่ยไม่ต้องคิดมาก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไปกองเลยก็ได้
มัดยอมเนาะ
ลงตลาดอ่ะเนาะ เนี่ยเซ็กซี่เซ็กซี่อืม
น่าจะขายมันเนาะ แบบไปตัดกระสอบให้คนมาแย่งกันเลยพี่ไอ้หัวแตกเลย
น่ารัก
เอโร่สีสวยมาก
และผ้ามันดีอ่ะมันไม่ใช่ผ้าโหลไม่ใช่ผ้าแบบ
ผ้านิ่ม
ไม่ใช่ผ้าบางๆโหลๆนะผ้ามันนิ่ม
พี่เคยเห็นงานมือหนึ่งที่แบบถูกๆปะ
ผ้าบางๆอ่ะ
สามเก้าสี่เก้าผ้าบางๆพี่ใส่ไปสองสามทีเท่านั้นแหละไปเลยนะซาลังเฮนะ
อืม แดนสกินใหม่กริบ
แต่ แต่ถ้าเป็นผ้ากระสอบเป็นงานมือสองพี่เป็นงานนำเข้านะคะ ผ้าใส่ไปเถอะพี่มันอดมันทน
ผ้าคนละอย่างเลย
มันดีนะคะซักก็ไม่เป็นไรเนี่ยพี่ใช้ได้นานแล้วต้นทุนถูกด้วย เมื่อวานที่พี่แอนมาบอกไง
อาดิดาส
มือหนึ่งอะไปเอานี่สู้ใครไม่ได้เลยนะต้นทุนแพงแล้วผ้าไม่ดี
ใช
ผลสุ่ดท้ายก็ต้องวนกลับมาขายผ้ามือสองอีก
ตัวนี้อาดิดาสสวยๆเลย
เนี่ยเห็นไหมนี่นี่ไงนี่ไง
อืม
อาดิดาส
เนื้อผ้านิ่ม ลูกค้าซื้อไปใส่สบายติดใจก็กลับมาซื้อมันก็จะขายได้เรื่อยๆเป็นแบบว่า เป็นเคล็ดลับอุ้ย
เคล็ดไม่ลับโอ้โหไนกี้หล่อมากอ่ะดูดิ
ไนกี้สวยอ่ะเออมีคาโก้ด้วยเนี่ย
เท่ๆไปเลยสิครับ
เบนใส่ได้ไหม
อ่ะสิมุกพ่อขายป่ะ
อืมได้หลายตัวอยู่นะมุก
คาโก้ อู้แพทชอบตัวนั้นน่ะดิ
อ่ะเดี๋ยว
ไม่ไม่กำลังดูอยู่ มันสีสวยดี
เนาะสีสวยนะ summer อ่ะ
อืมทำไมอ่ะมุก
ฉันเห็นเธอใส่นานแล้ว เนี่ยบางตัวเป็นแบรนด์นะอย่างตัวนี้เป็นของ ซี เค นะเนี่ย
ซี เค หลายตัวนะจ๊ะ
เออซี เค แต่มันอาจจะมองไม่เห็น แต่เป็นแบรนด์เนื้อผ้าเขาดีอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ ลองแล้วอ๋อ
ผ้าใหม่ๆนี่ป้ายห้อย
เนี่ยป้ายห้อยหลายตัวเนาะ ทอมมี่ ใช่ไหมมาฉันเห็นเนี่ย
ใช่ใช่
ทอมมี่
เดี๋ยวมุกก็ได้ สวยนะ เนี่ยมุกพ่อขายแล้วมั้ง
โอ้ยชายหญิงใส่ได้ลูกหนึ่งเอาไปขายเลยพี่เป็นเจ้าของกิจการได้เลยนะ พันล้าน
นี่อย่างเงี้ยน่าจะไปใส่ออกกำลังกายได้
ใครขายมือสองเป็นนะพี่รับรองบางคนนะซื้อบ้านซื้อรถส่งลูกเรียนจบมหาลงมหาลัยก็เพราะผ้ามือสองนะจ๊ะ
ใช่
ทุกวันนี้นะพี่ที่ใครไม่กินไม่ใช้นะมีรถขับมีบ้านอยู่เพราะผ้ามือสองนะจ๊ะ
<laughs>
ภูมิใจในอาชีพพี่
อุ้ยใส่
ตกใจหมดเลย
ขวัญอ้อน ป้าป้าดีดไปตายหมาเมื่อกี้ อุ้ยดูดิผ้าดีน่ารักมากเลยนะส่งเนี่ย
<laughs>
สียังสดสดอยู่เลยอะ
งานดีเวลาถ้างานแบบบริษัทไหนงานสวยนะพี่เวลาเปิดมานะหัวใจจะพองโตนะพูดกันไม่หยุดไม่หย่อนแต่ถ้างานอะไรเปิดมาแล้วเงียบๆนะพี่นะ
ไม่แต่มันก็สวยจริงๆเพราะว่าอะไรปะ
นะ
คือหนึ่งเลยดูดิความเป้าความอะไรมันยังแบบ
ถ้าสะอาดนะ อืม
ผ้าไม่ช้ำอ่ะ
รถ ล็อตใหม่เนี่ยเพิ่งลงเลย
มีกี่ลูกไม่รู้เลย
ยี่สิบห้าลูก
อุ้ยมานิดเดียวเอง
มาใหม่ใหม่สดสดมาปุ๊บก็เปิดกันปั๊บเลย
มาปุ๊บขายปั๊บมาปั๊บขายปุ๊บ ค้ารีบสั่งนะ
ใหม่ใหม่สดสด ไม่ตัวนี้น่ารักว่ะ
Love มีทั้งผู้ชายผู้หญิงเนาะ
อืม
ลูกหนึ่งขายได้แบบโอ้ยพี่กำไรจุกๆเลย
คือมันได้ตรงนี้แหละเออทั้งชายทั้งหญิง
แล้วผ้านิ่มๆใส่สบายๆอ่ะใส่อยู่วงอยู่บ้านโอ้ยฉันชอบตัวนี้จังเลยไซส์ฉันเลยเนี่ย
มุกมามองอย่างนั้นนะ
ได้แล้วตอนนี้
มุกทำไมมองอย่างนั้นอุ้ยฉันชอบตัวนี้ว่ะ
เออ อุ้ยดูดิสวยอ่ะ
สกรีนแบบ
เอช แอนด์ เอ็ม
เอช แอนด์ เอ็ม ก็หลายตัวแล้วนะคุณพี่
สกรีนแบบดูแพงมากเลยอ่ะ
เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ เหรอ
เออ เอ็กโอ เอ็กโอ คลาสสิกเลย
มีไปแล้วตัวหนึ่งนะ
หรอนี่ไงมันมีมันมีมันมีอีกใส่แฝด
เออแฝด นี่ไง
อุ้ยนี่ไงเออมีจริงว่ะ
มีสามมาดิข้างใน
น่ารักนะ
มีสามเลยเหรอเอาไปเราคนละตัวไหมล่ะไปทะเล
มุกพ่อไม่ขายเหรอ
ไม่ขายหรอก
นาซา
อืมฉันว่าละ
เอ้ยหล่อว่ะ
ไอ้สีแบบนี้มันต้องวิตอเรียวิตอเรียวิตอเรียใช่
วิกตอเรียเนี่ย วิกตอเรียชอบทำสีละมุนเนาะ
สีแบบเนี้ย
เออ
ฉันบอกอะไรอะไรก็
เวลาเปิดนะไม่ต้องเขินแม่งอายนะเวลารีวิวอะไรสวยๆเนี่ย โชว์แปดสิบแปดชั่วโมงก็โชว์ได้ แต่ว่าถ้าไม่สวยต้องรีบปิด ลบคลิปทิ้งไปเลยไม่ขายนะคะ
อืมอืม
ขายเฉพาะที่ลูกค้ามีกำไรไปต่อได้เท่านั้นนะพี่นะเราต้องมีการเทสของก่อนที่เราจะขายนะคะ
โอ้ยเท่
แต่อย่างไม่ต้องกลัวรุ่นนี้ขายมาหลายปีแล้ว
Wonder Woman โอ้โห
อืม
Wonder Woman
ไนกี้
ไนกี้อุ้ยสวยอ่ะสีเหมาะกับ
สีแบบ
summer นี้
สีดีสี
สี ombre
สีน่ารักอะ สีเหมาะกับฉัน
โอ้ยเธอดูดิ
สีเขียวเลยเนาะเนี่ย
ป้ายโอ้
สีเขียวเลยเนาะ
เหมาะกับมุกเลยเหรอ
ดูดิ
เออ
แยกไม่ออกเลยนะตะไคร้หรืออะไร
แคท
อุ้ย อุ้ย
อยู่ดีหงายท้องไปเคยเป็นปะ
ไม่เคยแล้วเยี่ยม
นั่งนั่งอยู่หลับลงไปเหรอ
โอ
เออ เคย้ปะ
อุ้ยสวยอ่ะอุ้ย
อยู่ดีหงายท้องอ่ะเคยไหม
ปลากาลังอ่ะมุกเคยเห็นไหมปลากาลัง
สวยแก้ว
แคทเคยไหมล่ะ อยากลองสัมผัสไหม เงี้ย
จะทักทายฉัน
โอ้ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ
จะทักทายฉันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่างเงี้ยเอ้ยอย่างเงี้ยไป
ไป
เอาไป
พาไปดู ดูของลงดิ
อ่ะนับต่อ
กี่ไลค์ก่อนนะอ่ะใครจะรับรีวิวนะคุณพี่มีฮาเล่สองตัวนะจ๊ะ แบรนด์ก็พอมีหอมปากหอมคอพี่รวมชายรวมหญิงสินค้าขายดีนะจ๊ะใครไม่รู้จะขายอะไรนะคะแนะนำขายได้นะพี่นารุ่นนี้ได้จำนวนตัวเยอะด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวใครจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูอีกทีนะคะใครสนใจแคปหน้าจอเลยจ้า